ก็เป็นวัน เอ่อ วันวันอังคารนะครับที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบสอง ก็ตำรับตำราแต่ที่บอกครับวันนี้ก็คือเป็นวันฟู เป็นวันสิริมงคล นะครับเป็นวันนิมิตหมายที่ดีฤกษ์งามยามดีในวันนี้นะครับตรงกับวันฟู ทางโบราณโบราณท่านได้กล่าวไว้ว่าจะจัดงานการมงคลไม่ว่าจะเป็นขึ้นบ้านใหม่ นะครับแต่งงานบวชเลย สิ่งมงคลทุกสิ่งทุกอย่างก็ เริ่มกันในวันนี้นะครับวันนี้ก็คือเป็นวันธงชัยวันอธิบดี ก็เป็นวันแห่ง โชคลาภ ลาภในการเสี่ยงโชคนะครับ ใจเย็นๆครับท่านกำลังเรียบเรียงเรียบเรียงเลขกันอยู่ครับ อ๋อปอดปอด ถ้าทูบที่เอ่อหัวหน้าน้องจุดแล้วไม่มีเลขนะครับเดี๋ยวถ้า เราลาแล้วเดี๋ยวให้พนักงานเรานับนะครับทูบกี่ดอก เดี๋ยวเราจะเอาไปเสี่ยงโชคนะครับ เรื่องโชคลาภนี่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกเหมือนกันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะพบกับผมอีกเช่นเคยกัน TANET UBPATAM ครับ วันนี้ก็ เป็นการวันไหว้เครื่องจักรนะครับ ก่อนเปิดฤดูกาลนี้ครับ เปิดวันที่ สิบหก ธันวานะฮะ สิบห้า ธันวาครับ เปิดหีบนะฮะ ก็มีจอห์นเดียร์ทั้งหมด ห้า คันนะครับ เคส แปดศูนย์หนึ่งศูนย์อีก มาประมาณ ทั้งหมด สี่สิบสี่ คันนะทั้งเล็กคันใหญ่นะฮะ
มาแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะมาใน แผนกรถไถของผมก็ได้จุดธูปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางแม่ย่านางรถนะครับให้โชคให้ลาภแก่พนักงานทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้ก็เดี๋ยวรอ เอ่อกำหนดการนะครับก็รอให้ท่าน ได้ เป็นนิมิตหมายที่ดี ก็ตั้งใจให้ดีนะครับเพราะท่านประธานท่านได้กล่าวว่าบางสิ่งบางอย่างบางคนก็บอกว่าเครื่องจักร จะไปมีแม่ย่านางได้ยังไงเพราะเครื่องจักร